รายงานผลการดำเนินงานของอธิการบดี ตามข้อตกลงการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไปสู่เป้าหมาย และการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกให้อยู่ในลำดับที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project โดยแต่ละโครงการมุ่งเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันกับรองอธิการบดีฝ่ายต่างๆ ผู้บริหารส่วนงานและหน่วยงาน ทั้งนี้อธิการบดีมีกำหนดรายงานความก้าวหน้า ผลการดำเนินงานต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามความคืบหน้า รวมทั้งนำข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม มากำหนดทิศทางและปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานร่วมกับทีมบริหาร เพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัย ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 มหาวิทยาลัยกำหนด Flagship Project จำนวน 15 โครงการ ซึ่งมีการดำเนินงานในรอบ 8 เดือนที่สำคัญ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 5 โครงการ เพื่อมุ่งผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ พัฒนาเป็นนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ หรือบริการ ในเชิงสังคมและเชิงพาณิชย์เป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของสังคมทุกระดับ มหาวิทยาลัยนำแนวคิด Exit Platform ดำเนินยุทธศาสตร์การวิจัย เพื่อสนับสนุนแก่อาจารย์ นักวิจัยและนักศึกษาปริญญาเอก ผ่านการให้ทุนต่างๆ โดยดำเนินการผ่าน Flagship สร้างระบบนิเวศงานวิจัยคุณภาพสูงด้วย Exit Platform Flagship การผลักดันอันดับ Subject Ranking โดยสนับสนุนงานวิจัยเฉพาะสาขา และ Flagship Scholarship for PhD Student รวมถึงการให้รางวัลผลงานวิจัยตีพิมพ์ และเชิดชูเกียรติให้แก่บุคลากรที่มีผลงานวิจัยดีเด่น ควบคู่กับการสร้างความร่วมมือด้านการวิจัย การเรียนการสอน และการถ่ายทอดเทคโนโลยี กับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างประเทศ ภายใต้ Flagship เพิ่มศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัยเพื่อรองรับศาสตร์ในอนาคต ส่งผลให้จำนวนผลงานตีพิมพ์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และใน Flagship Deep Tech Accelerator Platform and Commercialization ดำเนินการจัดตั้ง IN Accelerate เพื่อเร่งพัฒนาผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย สู่การเป็นผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สามารถสร้างรายได้ หรือผลกระทบทางสังคมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ในรูปแบบ Sandbox ยุทธศาสตร์ที่ 2 มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 2 โครงการ เพื่อดำเนินโครงการและกิจกรรมด้านการศึกษาที่ครอบคลุมทั้ง หลักสูตร ผู้สอน ผู้เรียน และศิษย์เก่า ได้แก่ Flagship Innovative Education Platform for Future Career การพัฒนาอาจารย์ตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพอาจารย์ PSF และ MUPSF การพัฒนารายวิชาศึกษาทั่วไปแบบยืดหยุ่นหรือ GE+ ในระดับปริญญาตรี ให้เพียงพอและตรงกับความต้องการ การพัฒนาหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาที่มุ่งผลิตกำลังคนสมรรถนะสูง ที่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งอนาคต ทางด้านการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูงของประเทศ เพื่อสร้างความร่วมมือในการร่วมผลิตและจัดการศึกษาในลักษณะ Co-Create Education ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน มหาวิทยาลัยวางระบบสนับสนุนการเรียนรู้แบบออนไลน์ครบวงจร หรือ MUCE ร่วมกับภาคเอกชน เพื่อเป็นช่องทางให้ทุกคนเข้าถึง ประสบการณ์การเรียนการสอนออนไลน์ที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา โดยไม่มีข้อจำกัด เปิดสถาบันเมธี ภายใต้แนวคิดมหิดล Design School เพื่อสร้างนักปราชญ์หัวใจนวัตกร สถาบันเมธีจะเป็นแหล่งบ่มเพาะนักศึกษา ให้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรม โดยนักวิจัยและนวัตกรที่มีความเชี่ยวชาญ Flagship Boosting Alumni Engagement and Outcome การสร้างความผูกพันของเครือข่ายศิษย์เก่า ให้มาร่วมพัฒนานักศึกษาและมหาวิทยาลัย ด้วยแนวคิด MU Alumni Connect ผ่านโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่ 3 มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 4 โครงการ Flagship Policy Advocacy Ecosystem การให้ทุนสนับสนุนเพื่อนำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ผลักดันสู่การเป็นนโยบาย การจัดโครงการเพื่อผลักดันให้บุคลากรสายวิชาการนำเสนอผลงานเพื่อเตรียมขอตำแหน่งทางวิชาการด้วยผลงานวิชาการรับใช้ท้องถิ่นและสังคม ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 การให้ทุนสนับสนุนเพื่อพัฒนานวัตกรรม หรือการสร้างมาตรฐานที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมนำไปสู่การสร้างความร่วมมือกับภาคประชาคม ที่ขับเคลื่อนด้วย Flagship MUCS มหาวิทยาลัยได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และกรมอนามัย ในโครงการ สถานประกอบการต้นแบบ สนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหญิงวัยเจริญพันธุ์และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ประเทศที่กำลังพัฒนา ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศ ผ่าน Flagship Capacity Building Project มหาวิทยาลัยกำหนด Flagship SDG Unit ที่นำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมากำหนดแนวทางการขับเคลื่อน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัย ผ่าน MU Ecosystem SDG ที่มุ่งให้การดำเนินงานในทุกพันธกิจและทุกกิจกรรมของมหาวิทยาลัยไปสู่ความยั่งยืน ภายใต้แนวคิด มหิดลเมืองแห่งอนาคต ยุทธศาสตร์ที่ 4 มหาวิทยาลัยจัดทำ Flagship Project จำนวน 4 โครงการ เพื่อให้มหาวิทยาลัยสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถในการฟื้นตัว และสร้างระบบบริหารจัดการสนับสนุนในทุกพันธกิจ เช่น Flagship Strategic Financial Management and Endowment Fund จัดตั้งกองทุนมหิดลยั่งยืน มุ่งเน้นการระดมทุนระยะยาว เพิ่มความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับมหาวิทยาลัย Flagship Strategic HR Global Talent Platform สนับสนุนการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรสายวิชาการ และสายสนับสนุน และรักษาบุคลากรที่มีศักยภาพสูงให้อยู่กับมหาวิทยาลัย Flagship Data Governance เพื่อวางระบบการจัดเก็บข้อมูลของมหาวิทยาลัย ให้พร้อมใช้งานทุกพันธกิจและเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ และการแก้ปัญหาเรื่องเงินทุนวิจัยจากแหล่งทุนภายนอกล่าช้า ด้วยการวางระบบกองทุนเงินหมุนเวียนเพื่อการวิจัย ผ่าน Flagship Operational Excellence Lean Integrate and Effective และเพื่อให้ได้ข้อมูลที่สามารถนำเสนอผู้บริหารได้อย่างเป็นปัจจุบัน มหาวิทยาลัยใช้ระบบ Project Management System หรือ PMS ให้ผู้รับผิดชอบในแต่ละโครงการนำเข้าข้อมูลเพื่อรายงานผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกไตรมาส จากการดำเนินงาน 8 เดือนที่ผ่านมาทำให้ภาพรวมความสำเร็จมีผลการดำเนินงานที่สูงขึ้น เมื่อเทียบช่วงระยะเวลาเดียวกันในปีที่ผ่านมา การดำเนินงานตามแนวทางดังกล่าว ได้ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จนั้น เกิดจากความร่วมมือของชาวมหิดลทุกท่านที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ในการนำพามหาวิทยาลัยมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลก